ต่อไปนะคะพี่บอยเอ่ออันนี้ก็เป็นปัญหาเยอะเหมือนกันน้องแมวที่ท้องผูกหรือว่ามีปัญหาเรื่องของเชิงกรานตีบแคบจากอุบัติเหตุแล้วก็พัฒนากลายเป็นอาการของกลุ่มลำไส้ใหญ่ส่วนท้ายที่มันขยายใหญ่ขึ้นหรือว่าภาษาทางการแพทย์ก็คือเมกะโคลอนมีการจัดการอาหารยังไงบ้างคะพี่บอย
อืม อืม megacolon ในน้องแมวเกิดจากหลายสาเหตุมากเนาะแต่เกิดเกิดจากเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่จัดการได้ค่อนข้างจะยาก
อืม ค่ะ
และจะติดตัวเข้าไปค่อนข้างจะนานเลยแหละการแก้ไขก็คือเกิดได้ได้โดยการผ่าตัดนะครับ
อืม
บางทีอาจจะต้องมีการผ่าตัดตัดต่อลำไส้หรือไปแก้เรื่องของกระดูกเชิงกรานอันนี้สามารถแก้ได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดการด้วยอาหารซึ่งการจัดการด้วยอาหารที่เป็นเมกะโคลอนเนี่ยหลักๆคือเราให้ไฟเบอร์ให้น้อยที่สุดให้ใยอาหารให้น้อยที่สุดเพราะว่าใยอาหารเป็นสาเหตุของการเพิ่มคอนเพิ่มเนื้อเนื้อของอุจจาระเนื้อของอึของน้องแมวนั้นเราเลยเราไม่อยากเพิ่มเนื้ออึเราเลยให้ปริมาณที่น้อยนะครับใส่ไฟเบอร์ลงไปน้อยๆแต่ถ้าใส่ไฟเบอร์น้อยลำไส้ก็บีบตัวน้อยอีกมันเลยเกิดปัญหาวนเป็นวัฏจักรนะครับสิ่งที่พอจะแก้ได้เนาะก็คือให้อาหารที่มีพลังงานสูงใยอาหารน้อยถ้าจะมีใยอาหารแนะนำเป็นใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะครับหรือเราเรียกว่า
อืม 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 ค่ะ
soluble fiber ในปริมาณที่สูงแต่ insoluble fiber หรือใยอาหารที่ที่เป็นกากใยครับเราให้น้อยที่สุดเท่าที่จะให้น้อยได้ทีนี้ก็ต้องประกอบกับการจัดการทางด้านเรียกว่าการผ่าตัดหรืออะไรก็ตามที่จะไปแก้ไขเนาะ
ค่ะ
รวมถึงพอพูดต่อไปเรื่องของการเกิดเมกะโคลอนหรือท้องผูกในแมวที่ที่เกิดจากเรื่องเรื่องของ behavior หรือหรือ environment ก็คือพฤติกรรมหรือวิธีการเลี้ยงที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเลี้ยงแมวแล้วน้องแมวอั้นอึ
อืม
น้องแมวนี่กินน้ำน้อยอยู่แล้วยิ่งพอไปอั้นอึปั๊บเนี่ยทำให้ท้องผูกได้ง่ายมากพอท้องผูกก็ทำให้เกิดเมกะโคลอนได้ง่ายอันนี้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุก็เกิดได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดความเครียดก็เป็นได้เนาะดังนั้นเราอาจจะต้องไปดูว่าน้องแมวอั้นอึเพราะอะไรเกิดความเครียดเพราะอะไรอย่างเช่นจำนวนกระบะทรายไม่เพียงพอเลี้ยงแมวสามตัวแต่มีกระบะทรายสองอันอันนี้เป็นต้นทำให้โหห้องน้ำเหมือนเก้าอี้ดนตรีเลยพอเจ้าแล้วเจ้าของจะจะบอกว่าเนี่ยค่ะคุณหมอเวลาเปลี่ยนทรายเนี่ยน้องแมวจะชอบมากจะวิ่งเข้ามาจ่อมาอึเลย
ใช
อัน่นั้นเป็นความเป็นความเข้าใจของเราเนาะแต่ความเป็นจริงครับความเป็นจริงให้เรานึกถึงตอนที่ห้องน้ำเราเดินห้องน้ำไปปุ๊บแล้วห้องน้ำสามห้องเต็มหมดเลยอะ
ค่ะ
แล้วพอมีคนออกมาหนึ่งคนเรารีบวิ่งสวนเข้าไปเลยอันนั้นสภาพนั้นของน้องแมวเลยครับคือ
อือหือ ค่ะ
ฉันปวดอึแต่ฉันฉันทนไม่ได้ที่ต้องไปอึโดยที่มีอีกกองหนึ่งข้างๆหรือมีกลิ่นฉี่อยู่ข้างๆเขาก็เลยอั้นอึครับก็เลยทำให้ก่อตัวกลายเป็นเมกะโคลอนหรือท้องผูกได้
ค่ะ อืม
ต้องไปแก้เรื่องของเพิ่มจำนวนกระบะทรายเพิ่มจำนวนชามน้ำหรือเปลี่ยนอาหาร นะครับก็ไปจัดการให้เหมาะสมตามแต่ละ
อืม
สาเหตุของการเกิดโรค นะครับ
โอเค ได้ค่ะพี่บอย